มาพี่น้อง ตากเห็ดปวกพี่น้องเลย แต่เห็ดปวกมาแกงพี่น้อง เห็ดปวกเขาดอช่วงนี้พี่น้องเลย ใหญ่มาก แค่ประมาณถ้วยหนึงเลยพี่น้อง ทั้งหน้าเบื้องตอนก็ได้ดอกพี่น้อง อีกจอมือที่เหลี่ยมดำพี่น้องเอ้ย ขาไก่หน่อยพี่น้องนี่ ขาน้อยหน่อย ส่งก็เรื่องมานำพี่น้องเลย พักติ้วเขาเก็บมานำ ส่งเห็ดพวกเขาดอออกพี่น้อง เอาเสี่ยงสิแกงส่งเยี่ยมห้อยกันพี่น้อง แกงสดน้ำก่อน มันจุ่มๆอยู่กับมีพี่น้องนี่ จุ่มๆกับมี ล้างเงาย่างแนวนะพี่น้องเลย ขาสั่นๆต่ำๆดอกพี่น้องบ่สูง เห็ดปวกกระดอพี่น้องเอ้ย แค่ภาษากลางกันสิว่าภาษาไทยกันสิว่าเห็ดโคนนะพี่น้อง ดอกน้อยๆพี่น้องนี่จอมแดม น้อยๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขุดลูกเสียกลูกเลยพี่น้อง ไปหาแถวหน้าพี่น้อง รถสายห้อง มาไล่เตะพี่น้องเลย อาจจะได้เป็นถ้วยอยู่พี่น้องยุบลงไปประมาณนั้นแหละ ขามันอยากด่างยากอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกแหล่ๆ เอ้าห้องเงี้ยวเงี้ยวอยากกันบ่อยนี่ก็ได้ เงี้ยวก็นั่งเบิ่งพี่น้อง หิวข้าวบ่ห้องเงี้ยวเงี้ยว รูปจังไงพี่น้อง ให้รถแท่งลงดินนะพี่น้องเอ้ย น้ำแดงดำดำ อืม ล้างสองน้ำพี่น้อง ดอกก็น้อยหน่อย แค่หน่อยวันนกจิบเฟี้ยง ดอกแดงคักพี่น้องเลย สมเฮ็ดปวกดอกดอกน้อยๆเลยพี่น้องดอกบ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่อยู่พี่น้องนี่อันนี้ใหญ่อยู่จังสิ ตั้งน้ำสองพี่น้องเอ้า เนี่ยก็สิกินเห็ดปวกบัดนี้เอ้า มันดิบอยู่นั่งเลย แม่ผมก็เรียนใส่เลย เฮียรุดมือบ่ได้พี่น้อง จักเพิ่นสิกินดอก ถูกใส่เลย ดอกน้อยครับพี่น้องเอ้ย ภาคยากพี่น้อง ให้หน่อยเดียว เอาต้องอีกอ่ะ ใช่แล้วน้ำท่องเที่ยวพี่น้อง ดอกน้อย เห็ดปวกดอนใบใหญ่พี่น้อง มันคือเห็ดปวกตาบพี่น้อง ดอกแหล่ๆน้อยๆ ดีเพิ่นใหญ่ก็ เห็ดปวกกันพี่น้องปวกน้อยๆนะพี่น้องใหญ่ก็เท่านั้นล่ะ นี่พี่น้อง จำกันแหล่ๆดำๆ โอ้ ได้กินเถอะเว้ย ดิบๆอยู่ อยู่เขาแห้งบ่ เอาอีกอ่ะ กินบ่ถือพี่น้อง ขูดมากแค่นี้หรอกน้องรูปออกแค่นี้ละ เวลามันเทียสองเทียสองเทียสาม มันตะโขก โอ้ เออ ลืมบอกว่ากิ้วพี่น้อง ปลาขะแยงก็บ่ได้เก็บเอา มายามมื้อแลงค่ำๆพี่น้อง ประมาณหกโมงแลงนะพี่น้องมา สอบหน้าพี่น้องเลย ได้ไปพอพอดี เห็นอยู่โพดเดียว ปลาปากพี่น้องมัน ถือว่ามันพี่น้องเลย ดอกเป็นไงดอกพี่น้อง ปกดอกเป็นไงนี่พี่น้องดอกน้อยๆนี่ดูดิล่ะ สีใหญ่นะคือรุ่นนี้พี่น้องนี่ เนี่ยของเงี้ยเงี้ยอยู่ไป บาดแน่งาออกแน่เขามีพี่น้องเลย ดอกน้อย ขาเพิ่น ตะเปาะอยู่พี่น้องดูที่ละ คือแห้งไปเลย สันสันตะเปาะ เครื่องไม่มีดินเดี๋ยวพี่น้องเครื่องหลังก็มี มีอยู่ล่างตะขาเลยพี่น้อง ดินบ่ติด อืม ยังขาวอยู่พี่น้อง โอ้ยเจ้าขี้ อยากกินเห็ดปวกดิบบ่เออ แม่ของพี่น้องเอ้ย เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่เมียวก็ได้ ย่านแต่บ่อยากซื้อหลายแมวแมวแมวอยู่ ใจเราว่าซื้อแมว โอ้ นั่งห้องพร้อมให้พี่น้องเลย แก้วอยากกินนะพี่น้อง ห้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ ยากยากพี่น้อง ขาสั่นๆดอกพี่น้องเลย บางทีละ ขาตะปอดสั่นหนึ่ง ใหญ่ขึ้นมาซ้ำนี่แหละพี่น้องตัวเป็นใหญ่นี่แหละประมาณนี้ ดอกใหญ่ไปลองเห็นพวกเขาดอกเอา เอากินเอาก็สั่งกิน ปล่อยกินได้บ่เอากินมึงกินได้อีบ่ อีกที่ให้ปวดบีพี่น้อง <laughs> พวกกินซ้ำบาดนี่ ห้องก็ซื้อดอกพี่น้อง เพื่อเราจะกินเสียบพวกนี้ เรากินก็มาไหว ถือแกง จอมหักก็มีพี่น้องเลย เก็บใส่ถุงยางมาเลยพอดีทุกกระแรงไปนั่พี่น้อง ไปซ้อมมันมาก็ได้ได้เฮ็ดปวก มาแกงพี่น้อง ได้อยู่โพ่นเดียว เสี่ยงกับไปห้าทวดออกพี่น้อง ที่คำมืดอ่ะเปล่ามา ดอกน้อยๆลองตะขามันเขาพอละ บางที่ดินเราอะไรพี่น้องหินทราย หญ้า ที่เรายังไม่แง่เลยพี่น้อง ล้างไปปลายขามันแบบพี่น้อง ตัวที่ดิน ไม่ถือบอก ไม่ถือบอก อืม อืม อะไรไป จะไปมื้ออื่นนั่นโรยเบิดพี่น้องเลย เพราะ ง่าแล้วเริ่มบานแล้ว เบิ่งเช้านี่บานเบิดจุ่มๆนะพี่น้อง ออกมาเลย ยังไม่ได้ออกวะ ก่อนดูอีกก่อน ใส่ถุงยางมาพี่น้องมุน แต่ถุงก็แรงง่ายนะกบแก็บพี่น้องถุงกบแก็บนะ จะพกลงขันพ่อสับไปนำได้ถอดใส่พี่น้อง ได้เก็บเอา มีอะไรก็ไม่กีบของพี่น้อง ก็ดึงได้ก็ดึงเอานะพี่น้อง หักก็มี ดอกมัน ดอกน้อยคัก ซ้ำนี่ก็เรื่องแกงมันหวานพี่น้อง ยำพดๆมันหวานน่ะ ซ้ำนี่พี่น้อง มันหวานแบบนี้แหละ ขาตอกๆแบบนี้ ขาสั้นๆ แมวก็แอวกินพี่น้องเลย นั่งเบิ่งเลยเอ้า นั่งเบิ่งพลอยน่ะได้เลย เดี๋ยวพอแกงก็จะกิน หืมจะกินอยู่บ่ มากินถึกเสียได้เว้ย ขายังแข็งอยู่พี่น้อง อืม ขา นั่งเบิ่งเลย นั่งสาป้อยน่ะ เอ้าตัวเดียว อืม หนักหนักพี่น้องเลย ลูกขี้ดินออกแล้วกันพี่น้อง ที่ว่าขี้ตมขี้ดินมันติดไหลนะพี่น้อง หลายเจ็ดแล้วพี่น้อง ล้างสองน้ำมาพี่น้อง อืม อืม ทุกไรเรียนใส่รถ <laughs> โอ้ยครับ ปล่อยให้กูกินดอกพี่น้อง เรียนใส่คือสิ เนี่ยผมเห็นมันกินเห็ดปวกแค่ดอกพี่น้อง ข้างห้องผมรำคาญเลยสิ เอ้าตกอีกแล้ว กินบ่สิพี่น้อง ดูขี้ไม่หยาออกเนาะดินทราย ปรุงให้พอได้จนพอข้างซื้อ น้ำน้อยเดียวจะมาใหม่หม้อ ใหม่เดี๋ยวบุนี่ แค่น้อยเดียวบ่ โอ้ ไฟกาพี่น้อง โอ้ยตะไคร้เพิ่นก็เอามา ก็ซื้อมาไว้พี่น้อง แต่เก่าเคยซื้อไว้เหมือนนี้บ่มีตะไคร้พี่น้อง เขาเสียปลูกน้ำท่วมตายเบิดพี่น้องเลย มันแช่โดนหลาย เปี้ยชิมเลยพี่น้องเลย เสียบ่มีตะไคร้ดอกพี่น้อง ปลูกไว้ก็ตายเบิดน้ำท่วมพี่น้อง
ของน้ำหมด
ท่วมโดน โอ้ แม่ห้องพี่น้อง ห้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่ กระไรเตียวอยู่พี่น้องออกมากอะไร ทุบกระแรงหนึ่ง ทุบกบแกบนะพี่น้อง แกงกินแซ่บๆเจ้าบาทกับพี่น้อง เสี่ยงไปกินได้เสียแล้ว โอกาสเพิ่นไปชอบเมืองหน้าสิพี่น้องไปได้น้ำ น้ำท่วมหน้าบ่นะพี่น้อง ไปชอบอยู่พูดเคยออก ออกอีดีพี่น้องเอ้ย เป็นโพดบักขามนะพี่น้อง โพดบักขามแจบกับต้นหว้า เพิ่นออก ต้นย่อเนี่ยอยู่นั่น เป็นโพดปวกครับพี่น้อง แต่เก่าเคยเห็นเพชรปวกแดงออกพี่น้อง เห็ดปวกฟาดนะพี่น้อง ปวกแดงปวกฟาด เพิ่นเคยออก เมื่อเห็นปีนี้ แล้วเขาเจ้าก่อนไม่ใช่กันไปเสี่ยงไว้ลงไป แต่เขาลงไปก็พอได้กินอยู่พี่น้อง อืมจะเป็นหอมไม่แอวเนาะ นี่อะไรครับพี่น้อง อืม ทางยากอยู่พี่น้องเอ้ยใช้เวลาดุน ครับทีเดียว ได้จอยกับบริยูนะไปห่อขนมพี่น้อง ก็จะได้จัดการเองเลย แต่เขาเป็นเป็นเฮ็ดเองเป็นล้างเอง เป็นบอยู่ ไปห่อขนม เราบ่มาง่ายหรอกพี่น้อง พูดเขาจะแป๊ะเขาตีหนึ่งคนละพี่น้องตีหนึ่งตีสอง เพิ่นจะกลับมา ห่อขนมหมกนะพี่น้อง อืม แก้วใส่เธอ เอาน้ำสองตัวเสียงเอาเลยเลยพี่น้อง แจกทันทีเลยหรอ ดอกจะอยากได้ดอกสีพี่น้องเลยพี่ จะได้ดอกแบบมันจะไงพี่น้องนี่รุ่นนี้ เรียบมือลูกเสียงบริตัดพี่น้อง จงไว้ย่าวัดให้กินเขา จนดับปีปีพุ่น อืม อืมสี่พี่น้อง จะไปได้กินพี่น้อง เป็นเห็ดปวกตาบพี่น้องตัวนี้ ปวกใหญ่นะพี่น้อง อืม เนี่ยหัวเอว แกงกระเสียบดอกพี่น้องทุกเสียงนี่คาดล่าง ดินทิศขาครับพี่น้อง มันง่อยใต้ดินพี่น้อง ป้องป้องสิเพิ่งง่อยใต้ดิน ทำหนึ่งไข่อยู่พี่น้องทำนี่ ก็คือคืออยู่รุ่นนี้ประมาณนี้ ลูกเสียมักซี่ไงเนี่ย มันหน่อยโพดพี่น้องทานยาก แต่ว่าแกงกระเสียบดอกพี่น้อง ลูกเสียกับซุปน้ำมันลอยอยู่นี่ลูกเสียแกงได้เลยพี่น้อง พอล้างเดี๋ยวเลย นวดน้ำมันขาวเรื่อยไปเดี๋ยวละ ใช้สังสีหน่อยไป โอ้ นี่มะระขี้นกพี่น้อง เอาใบมะระขี้นก ไม่ใส่แฉบประโยชน์ ไม่แกงใส่เอาคมเสียมลำเลยพี่น้องคมคมมันหวานนะ ลูกเสียบพอมี เนี่ยแกงแสบขอโทษอะพี่น้องเลย ใส่ว่าเบียนกะดีปั่น เขี้ยมมะระนะพี่น้องยอดมะระ มะระขี้นก ใส่ออมเบียนออมปลาไหลนี่แซ่บพี่น้อง นี่ใส่นี่เคยกินอยู่แซ่บใส่อยู่ มันบ่มีพี่น้องเนาะธรรมศาสตร์ไปเรื่อย แกงธรรมศาสตร์อะพี่น้อง เอาที่มีนะพี่น้อง พอมีก็บ่ต้องใส่ ขออย่าขาดผงชูรส หรือว่าแป้งนัวนะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย คือเก่านะพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้อง ทางฝั่งลาวก็ได้ มากินเห็ดปวกลุงเซียงเด้อแซ่บๆพี่น้อง ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวล่ะพี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทย แกงเห็ดปวกพี่น้อง แซ่บๆลุงเซียงเด้อพี่น้อง เริ่มแล้วใครสิแล้วพี่น้องใครสิ แกงกินนะพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเท่านั้นล่ะ ดอกมันหักเสียดายมันพี่น้องตาเอา โอ้ยติดมือ ดอกหน่อยแห้งไหมพี่น้อง หางยากแน่หน่อย บ่คือเห็ดปวกแดงมันยังดอกใหญ่พี่น้อง ส่วนเห็ดปวกขาวดอนนี่มันดอกหน่อยพี่น้อง เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะพี่น้อง แมวผมของแง้วแง้วแง้วอยู่ ก็จะอยากเข้า ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิแล้วล่ะ เสียกระดังไฟไว้แดงจึงคืงอยู่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง เด้อพี่น้อง แดงจึงคืงอยู่พุ่นลุงเซียง ก่อนพี่น้องให้มันแล้วก่อน ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง ใกล้จะได้แกงแล้ว แนวไหนจะหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้เสียดายดอกมันมนพี่น้อง หยิบใส่น้ำเนาะ ต้นปีนึงจะได้กินทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่จะกินได้กิน ยาวเลยพี่น้องปีนึงจะเกิดทีหนึ่ง เห็ดปวกนี่ อืม สิล้างหม้ออีกพี่น้องเอ้ย ที่นอนทั้งไก่ ดินทรายลง โอ้ยบ่มี หัวจังไข่บ่มีแต่ไข่ใส่พี่น้องเอ้ย ตายตายจังได๋เนาะบัดนี้ แกงแบบธรรมชาติได้บ่ ผักขะแยงก็บ่มีพี่น้อง เฮ็ดกินแบบง่ายๆเลยพี่น้อง ใส่น้ำปูน้ำปลาตำอะไรใส่ไปนี่ ทำบอกกระเทียมหอมบัวใส่กระเทียมครับพี่น้อง ไปแดกแป้งนัวใส่กับทานได้ครับพี่น้อง ที่ว่ากินได้ลุงเซียงบ่ใส่สมได้พี่น้องสมบ่มี เอาตามมีตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย มาแซงลาหมอก่อน ได้แล้วพี่น้อง หลายเตี๋ยวเลยพี่น้อง ตั้งที่น้องก็เจ็บเต็มเลยพี่น้อง ที่น้ำถึงก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม ใส่ไม้ก่อนพี่น้อง ใส่ไม้ก่อนพี่น้อง ใส่อีก แล้วทีนี้อีก กินไข่ในบ้านก็จะมากระเทียมใส่พี่น้อง คนของไข่บะหมี่ ย่างไม่จืดพี่น้องไปย่าง แกงซ้ำมาสาดนะพี่น้องเอ้ย เด็กครับผู้เสียบพี่น้องเอ้ย ข้างหน้ามันก็เท่ากันพี่น้อง เปียกก็เหลือแค่นี้พี่น้องเอ้ย เปียกบ่ล่ะ ข้าวออกเลยพี่น้อง ซุปหน้ามาเขาออกเลยพี่น้อง เอาได้จมุนพี่น้องโอ้ตกละ เดี๋ยวได้พี่น้องเลย ซุปหน้าว่าขี้ดินมันหลอกกันเด้ ถ้าได้มุนมันหน่อยนะพี่น้อง เฮ็ดหน่อยๆ เดี๋ยวละ เอาน้ำใส่กันเป็นเลยพี่น้อง เอาง่ายๆเลยพี่น้อง ตาเตียบอยู่พี่น้อง เก็บพอดเครื่องหม้อพี่น้องเลย ถ้าหลอกหน่อยมันกันมันแตกพี่น้อง นะโอเคแล้วพี่น้อง เป็นน้ำใส่ก็โอเคเลยป่ะนี่แกงเลย <coughs> ตำบักพริกใส่กันแล้วเด้พี่น้อง บักพริกกระเทียมใส่กันก็โอเคละ โอ้ทานเดือดเยี่ยมตรงนี้ ใส่ที่หลายก่อน ก็เดี๋ยวสด